สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกันยายนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมเป็นธาตุน้ำ ปัจจุบันเจ้าชะตาเนี่ยได้ judgment หมายถึงการตัดสินการเริ่มต้นใหม่การยอมรับกฎแห่งกรรม คือทุกวันนี้นะคะ ตอนนี้ตัวของชาวราศีพิจิกเองเนี่ยจะต้องได้รับข่าวที่มันจะเป็นการกระทำของตัวเองเขาจะมาส่งข่าวนะคะ ถ้าคุณทำดีไว้ คุณจะได้รับสิ่งดีๆนั้น แต่ถ้าคุณทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีนั้นเนี่ยจะกลับเข้ามาหาตัวคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ถึงการส่งข่าวแล้วเนี่ยคุณก็กรุณานะกลับเนื้อกลับตัวถ้าเราเป็นคนที่ไม่ดีนะคะเราก็ทำสิ่งที่มันดีๆซะเราจะได้ผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดถามว่าโอ้โหฉันทำชั่วมาซะมิดด้ามเลยว่าวล่ะอันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะคะ ตอนนี้มันมีข่าวมาแล้วนะ มันกำลังส่งข่าวมาแล้วนะ ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการตัดสินนะ คุณทำอะไรไว้เนี่ยคุณควรจะสำนึกในการกระทำของคุณแล้วหยุดละวางซะ เพื่อที่จะได้ไม่หนักจนเกินไป ไม่ใช่ว่าทู่ซียังทำมันต่อไป เพราะเขามาแจ้งข่าวแล้วก็ยังทำต่อ เพราะว่าไม่สนใจในบาปบุญคุณโทษฉันไม่สนใจอะไร เพราะฉะนั้นอันนั้นหมายถึงว่าของคุณจะต้องเจอหนักแน่นอนนะคะ เพราะเราไม่สนใจอะไรเลย แต่ถ้าเราสนใจเราจะแก้ไขกับมัน ว่าเอ๊ะเราผิดอะไรไป เราเลิกไหมอันนี้มันแรงเกินไปละเฮ้ยหยุดดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังคือเด็กหนุ่มถือไม้เท้าความคิดของเขาเนี่ยหมายถึงว่าการออกแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองเขาเนี่ยมองการต่อยอดที่มันสูงการงานเนี่ยเขาไม่เคยมองต่ำเลยนะคนเนี้ยเราต้องบอกเลยนะว่ามองอะไรก็แล้วแต่โอ้โหต่อยอดแบบสูงมากใครจะเดินหนีไปก็ช่างมัน แต่ฉันยังอยู่ที่เดิมฉันจะทำของฉันอย่างเงี้ยฉันอยากจะทำฉันมองที่ที่มันสูงฉันไม่มองที่ต่ำอะไรที่มันได้เงินน้อยๆฉันไม่ทำอ่ะถ้าฉันจะทำมันต้องได้เงินมากๆแล้วไม่ต้องต่อยอดไปได้ไกลด้วยเขาว่างี้ต่อไปสิ่งที่ไม่คาดคิดเขาได้เด็กหนุ่มถือถ้วยนะคะ ตัวเด็กหนุ่มถือถ้วยเนี่ยก็หมายถึงเขาจะมีข้อเสนอที่ดี แล้วก็มีข้อความที่เฉลียวฉลาดหรือว่าข้อความที่พูดจาให้คุณรู้สึกว่ามันก็ดีอ่ะแต่จะฟังไม่ฟังอีกเรื่องนึงนะคะ เพราะในนี้ไม่ได้บอกว่าจะฟังหรือไม่ฟัง แล้วก็ไม่ได้ชื่นชมอะไรมากมาย แค่รู้สึกว่ามันก็ฉลาดดีอ่ะมันก็น่าสนใจอ่ะก็ประมาณเนี้ยก็น่าสนใจแล้วไงอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมประมาณเนี้ยก็คือเขายังรู้สึกเหมือนกับดันดันฝืนฝืนอยู่นะคะ ตัวเขาเองอ่ะเขายังมีความดื้ออยู่ในตัวก็ต้องเข้าใจนะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะโตแล้วก็เธอแต่ว่านิสัยยังแบบเด็กๆอ่ะควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้เหมือนคนอายุ 25 26 30 อะไรประมาณเนี้ยมันคิดอะไรแล้วทำเลยคุณเนี่ยไม่รอบคอบราศีพิจิกท่านนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อนาคตอันใกล้เขาได้2ดาบมันขัดแย้งหาทางออกไม่เจอมันสับสนปฏิเสธความรู้สึกจริง สิ่งที่มันจริงๆอ่ะคุณไม่ยอมรับนี่ไงเห็นไหมเถียงตลอดทั้งที่มันใช่อ่ะแต่ยังไม่ยอมรับหรอกยังไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้คิดเองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นทั้งที่ว่ามีดจ่อคออยู่แล้วนะก็ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อยู่งั้นนะโอ้คุณนี่นะ เนี่ยคุณไม่รอบคอบเราบอกเลยราศีพิจิกท่านเนี้ยไม่รอบคอบปฏิเสธความจริงไม่เอาฉันไม่เชื่อฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแกล้งเป็นยังดีอยู่ทุกอย่างเนี่ยมันดีอุ้ยออกมานี่มันดีมากเลยมันเจ๋งอย่างงู้นมันเจ๋งแต่เปล่าอะจริงๆแล้วทุกข์ทรมานโอ้โหหาทางออกไม่เจอทำไงอะจะทำยังไงได้มั่งกับชีวิตเนี่ยณเวลาเนี้ยฉันหาทางออกไม่ได้ฉันจะต้องออกไปทางไหนมันถึงจะพ้นอย่างนี้แต่ถ้าเราไปเจอตัวเขาเราจะเห็นปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนหน้าก็อยู่ไปงั้นแหละเหมือนอย่างนั้นแต่จริงๆในใจทุกข์มากๆเลยแต่เราจะสอนวิธีไว้อย่างเนี่ยนะไว้ดูนะคะคนที่ซ่อนความทุกข์ได้หรือว่าเขามีความสุขหรือมีความทุกข์เนี่ยให้ดูที่แววตาให้ดูที่การกระทำและคำพูดถ้ายิ่งพูดดีมากเนี่ยมันผิดปกติเกินไปถูกไหมคะคนเรามันต้องมีทั้งดีและไม่ดีในคำพูดนั้นๆแล้วแววตาเนี่ยโอ้โหมีความสุขมากแต่แววตาเศร้ามากเลย มันจะมีความสุขยังไงอะคะทำไมอะมีความสุขแล้วทำไมถึงนอนไม่หลับอะคือมันจะมีช้อยให้เราได้จับพิรุธได้นะว่าคนเนี้ยมีความสุขจริงหรือไม่มีความสุขจริงนะคะหรือว่าคนเนี้ยแอปออกมามันจะออกมาจากทั้ง32ประการของคนนั้นๆนะคะมันจะออกมาหมดเลยต่อไปนะคะบทสรุปเลยดีกว่าออร่าฉันอยากรู้แล้วทำไมฉันถึงได้เป็น The Emperor ไม่ใช่คุณที่ได้เป็น The Emperor เนี่ยคุณถามออร่าว่าเขาจะอยู่ยาวจริงๆหรอใช่แล้วค่ะเขาจะอยู่ทั้งยาวและยืนนานมากๆเลยเหมือนอย่างที่คุณเห็นเหมือนกับออร่าเห็นนี่แหละค่ะคือจะอยู่ไปเลยคุณรอไปเถอะคุณจะตายก่อนเขาอยู่ยาวมากนานมากแล้วคุณก็รอคอยาวไปเลยค่ะเนี่ยค่ะอย่างที่คุณเห็นเลยสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือเต่าคืออายุยืนมากๆและที่สำคัญก็คือว่าแท่งศิลาใช่ไหมคะหินก็หมายถึงว่าสตาฟเอาไว้เลยข้างหน้าฉันก็ไปทำงานของฉันตามปกติแต่ไอสิ่งที่คนที่จะเห็นจะต้องเห็นก็คือความเข้มแข็งของฉันความอดทนของฉันทุกคนต้องเห็นนี่ไงคะเขาให้คุณเห็นในสิ่งที่คุณควรจะได้เห็นส่วนข้างหน้าฉันเป็นไงฉันก็ทำงานฉันก็ทำการของฉันไปเพราะฉันเป็น The Emperor ผู้มีอำนาจผู้มีบารมีที่ยิ่งใหญ่ผู้เป็นผู้นำที่กล้าหาญมีครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะก็อยู่ยาวตามที่คุณเห็นเลยค่ะเป็นแท่งศิลานี่เลยสิ่งที่คุณจะจารึกเข้าไว้ก็คือความอดทนความเป็นผู้นำอดทนเนี่ยเป็นเลิศเลยแล้วก็อยู่ยาวมากคำใดในคลิปนะคะที่ไม่สุภาพรากราบขออภัยชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับราทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ